สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายหล่อนทำนึ่งปลานะคะ <coughs> ไปตลาดมาได้ปลานิลมาสองตัวนะคะ นะคะ <coughs> นึ่งใส่ซึง ไม่ซึงนะคะ เพิ่งซื้อซึงมาใหม่นะคะ นี่ค่ะ หมักแล้วนะคะ ในท้องในท้องปลาก็จะมีข้าวเหนียวด้วยนะคะ มีข้าวเหนียว มีตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ ใบมังลัก ปลานิลสองตัวนะคะ เต็มซึงนะคะ ก็ได้มาจากโน่นตลาดนั่นนะคะ ถอดเกล็ดเอาเอาไส้ออกอย่างดีบ้างบ้างนะคะ จะทำพริกสุกนะคะ แล้วก็มี มีพริกแดงพริกกะเหรี่ยงนะคะ แล้วก็กระเทียม แล้วก็มะเขือเทศ หอมแดงด้วยนะคะ จะนึ่ง นึ่งให้มันสุกๆ ถ้ามันสุกสุกกับพร้อมกับปลานั่นแหละค่ะ แล้วก็ออกมาทำตำน้ำพริก คล้ายๆน้ำพริกหนุ่ม น้ำ น้ำพริกอ่องนะคะ อย่างนี้นะคะ โอ้ ได้กลิ่นหอมออกมาแล้ว นะคะ <coughs> มีผักกะหล่ำ มีกะหล่ำ หอม ใส่ ใส่เยอะๆ จะได้กินเป็น ยาด้วยค่ะ หอมแดง <coughs> จะมีสองชั้นนะคะ ที่จะใส่ผัก เราจะใส่ผัก พริก พริกน่ะเดี๋ยวเราจะใส่กับชั้นปลานะคะ จะให้มันสุกๆ พวกหอมกระเทียมนะคะ ผักก็ ไม่ไม่สุกเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ไม่ไม่นึ่งไม่ไม่ไม่เปื่อยเท่าไหร่เนาะ พอสุกก็ได้อร่อยนะคะ มีกะหล่ำ กะหล่ำปี นะคะ แล้วก็เห็ดฮะเห็ดเห็ดลืมเอาเห็ดมา โอ้ ลืม <laughs> โอ้ย ลืมเห็ด <laughs> ได้เห็ดมา เห็ดสองอย่างนะคะ สีดำดำกับขาว โอ้ โอ้โห ใส่เลย มีผู้ช่วย <laughs> เออโอ้กลิ่นหอมปลาออกมาแล้ว เดี๋ยวมันก็ยุบนะคะ อืม โอ้ตก อ่ะตกอีก นะคะ อือหือ สมก็ได้ซึงใหญ่อยู่เนาะ ค่ะ อืม ได้กระหล่ำกระหล่ำปีกับเห็ดนะคะอ่ะอ่ะครอบทีนี้ปิดไว้ปิดฝาไว้นะคะ เดี๋ยวดูประมาณ ประมาณสักเท่าไหร่นะประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูนะคะว่าปลาสุกไหมปลานิล นะคะ อืม นี่นะคะ ผักผักก็จะยุบแล้วนะคะจะสุกแล้วล่ะประมาณสักเอาอีกประมาณสิบนาทีนะคะก็สุกแล้วนะ นี่ค่ะแบบนึ่งแบบบ้านๆเรานะคะแบบว่าใส่เกลือ ชูรสนะคะแล้วก็ซอสไอซีอิ๊วขาวนะคะ นี่ค่ะ หมักตอนแรกเนาะ นะคะ มาม่ามากินด้วยกันนะคะ จะปิดฝาไว้ปิดฝาอีก หอมหอม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ เจ้าหล่อนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ